ชีวิตเราผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทั้งความสุขทั้งความทุกข์ทั้งสมหวังทั้งผิดหวังไม่มีอะไรอยู่กับที่หยุดนิ่งถ้าเราเข้าใจเราจะไม่เดือดร้อนกับความเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย ศาสนาพุทธสอนให้เราเรียนรู้ความจริงไม่ใช่เรื่องของความเชื่อนะเป็นเรื่องของความจริงความจริงในชีวิตเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักต้องปิดหวงังอะไรย้ยเป็นเรื่องปกติไม่มีใครสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเวลาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราจะไม่ทุกข์เน้นจุดสำคัญก็คือการเห็นความจริงจนใจยอมรับความจริง